สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับข่าวความช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ เกษตรกรเตรียมเช็คสถานะ หลังธกส.ยืนยันพร้อมโอนเงินเยียวยา ให้กับเกษตรกรกลุ่มแรก วันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ส่วนเกษตรกรที่ต้องปรับปรุงขึ้นทะเบียนใหม่ รวมถึงผู้ที่ใช้บัญชีอื่นนอกเหนือจากบัญชีธนาคารธกส.ก็จะเริ่มโอนเงินให้วันที่ 19 พฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันค่ะโดยล่าสุดค่ะ นายอภิรมย์สุขประเสริฐ ท่านเป็นผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ก็ได้เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ เมื่อวันที่ 18 เมษายน 63 ก็ได้เห็นชอบให้ดำเนินมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ โดยจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ รายละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 63 ในจำนวน 10 ล้านรายค่ะ วงเงินประมาณ 150 ล้านบาทนะคะ ในส่วนของเกษตรกรจำนวน 8,330,000 ราย ที่จัดทำข้อมูลเรียบร้อยแล้วนั้น ก็สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไปค่ะสำหรับกรณีเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเริ่มเปิดให้ดำเนินการแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 63 และจะหมดเขตในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 ค่ะ จะยังไม่พบข้อมูลในเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com เนื่องจากข้อมูลที่กระทรวงการเกษตรจัดส่งให้ธกส.กลุ่มเป้าหมายแรกจำนวน 8 ล้านกว่ารายค่ะ ก็เป็นข้อมูลการขึ้นทะเบียนเพียงวันที่ 30 เมษายน 63 เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเกษตรกรที่ต้องปรับปรุงทะเบียน และขึ้นทะเบียนเกษตรกรใหม่ค่ะ ซึ่งไม่มีบัญชีธนาคารธกส.แต่ว่าท่านมีบัญชีธนาคารอื่นๆ ก็สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากธนาคารอื่น หลังจากได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนตามเงื่อนไขของโครงการเรียบร้อยนะคะ โดยจะเริ่มแจ้งบัญชีธนาคารอื่นในเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ได้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไปค่ะ และทางธนาคารธกส.ก็จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มเป้าหมายที่ 2 พร้อมกับเกษตรกรที่มีบัญชีธกส.ในวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ โดยนอกจากนี้เว็บไซต์ดังกล่าวค่ะ ก็ยังสามารถตรวจสอบผลการโอนเงิน โดยเกษตรกรที่ได้รับเงินกลุ่มแรกใน 8 ล้านรายค่ะ ก็สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไปนะคะ ก็คือเข้าสู่เว็บไซต์ www เยียวยาเกษตรกรค่ะ จากนั้นก็ให้ท่านคลิกที่ตรวจสอบผลการโอนเงินที่เป็นปุ่มสีเหลืองนะคะสำหรับเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.
ท่านก็สามารถแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารอื่นค่ะ ได้โดยเตรียมหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และเลขที่บัญชีเงินฝากของธนาคารอื่นค่ะ จากนั้นก็ให้ท่านเข้าสู่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ซึ่งมีเกษตรกรบางส่วนได้แจ้งบัญชีเงินฝากของธนาคารอื่นแล้วค่ะ โดยทั้งนี้ค่ะก็เป็นเพียงการแจ้งช่องทางในการโอนเงินเท่านั้น ยังไม่ได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของการให้ความช่วยเหลืออื่นๆจากทางภาครัฐ เช่น การเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าโครงการเราไม่ทิ้งกัน ข้าราชการบำนาญ ประกันสังคม หรือว่าโครงการอื่นๆนะคะ โดยโครงการดังกล่าวค่ะ ธกส.ก็จะเร่งดำเนินการภายในการควบคุมของการแพร่กระจายของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัดค่ะ ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากของธกส.แล้ว ก็ยังสามารถใช้บัตร ATM ของธกส.และของธนาคารอื่นๆ ถอนเงินจากตู้ ATM ได้ทุกธนาคารค่ะ หรือว่าท่านจะใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ได้ที่ตู้ ATM ของธกส.ได้อีกด้วยค่ะ ก็จะเป็นช่องทางอำนวยความสะดวกของธนาคารนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดสำหรับข่าวสารค่ะสำหรับการเตรียมเช็คสถานะเงินเยียวยาเกษตรกรล็อตแรกค่ะ ก็จะโอนในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 ล็อตที่ 2 โอนวันที่ 29 พฤษภาคม 63 ค่ะ ยังไงพ่อแม่พี่น้องก็รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าหรือว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆค่ะ ก็จะรีบนำมาแจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับฟังข่าวสารในวันนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ